สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน นี่มาอยู่กับแมวน้อยของเฮาครับนี่ แมวน้อยของเฮากำลังเช็คระบบ สิเฮ็ดงานอยู่ครับ เช็คระบบ เปลี่ยนกระจกใหม่ครับนี่ มืดตึ๊บเลยครับ เปลี่ยนกระจก แต่ข้างล่างเป็นอะคริลิกบ่ได้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนกระจกใหม่แล้วก็ เดี๋ยวเอากระจกนาซามาใส่ห้าบานครับนี่ แล้วก็ไฟสองหลอด ไฟสองหลอดครับ แอร์เย็นอยู่เด้ครับนี่ เติมน้ำยาแอร์ละ เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้ลองเอามาลองระบบกับสระปลาครับนี่ สระปลา เปิดน้ำหม่องนี้แล้วครับ เปิดหม่องนี้ลงไปพุ้น หม่องหั้นน่ะเคยสูบแล้ว แต่ว่าปลามันขึ้นมาอยู่หม่องนี้ มาทีนี้บ่ฮู้ว่ามันสิบืนไปคืนบ่ครับ อันนี้ก็เลยเปิดน้ำไป แล้วก็เดี๋ยวเหลือน้อยๆ เฮาก็สิเอาแมคโครวิดเอาครับ นี่นะครับ ส่วนปลาสิมีหรือบ่มีนี่ มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน นี่ๆๆ มีปลาอยู่ ปลาดุก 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 แฮ่ มื้อเช้าได้ปลาข่อนอยู่ตรงนั้นครับ ที่สูบออกไปแล้วก็มันไปนำน้ำเนาะ ได้หลายเติบอยู่เด้ครับ บ่ได้สูบออกดอก สูบมาทางพี้แล้วเปิดน้ำทางพี้ไป ปลาทางพี้ก็ออกไปนำ มันก็ออกไปไฮ่นา แต่บ่มีหม่องไป เดี๋ยวมันก็เข้ามาคืนครับ เข้ามาทั้งทางพุ้นทางพี้ล่ะ สรุปหม่องนี้สูบไปก็มีปลาคือเก่า เดี๋ยวหม่องนี้เฮาสิมาวิดบวกนี่แหละครับ น้อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ เอ๊ะ มีผู้สาวนำครับ ผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวปิดหน้าบ่ประสงค์ครับ เดี๋ยวเฮาไปกวนเขาจักหน่อยกันนะ นี่นะ นะ ลักเลื่อยเขากันจักหน่อย อีหล่า
อีอ้วนอย่ายุ่ง
อีหล่า <laughs> โอ้ย บ่ไปยุ่งกับเขาดอกครับ วัด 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 วัดมาจับกล้องให้หน่อยเร็ว เร็ว เดี๋ยวจะถ่าย เอ้ย เดี๋ยวจะวิดปลาแล้ว เร็ว เร็ว มา เร็ว อุ้ย ที่ใส่ยากแต่คน ตาย เขามีคนจับกล้องให้เฮาครับ ไปเบิ่งภายในเจ้าแมวน้อยครับ ภายในเจ้าแมวน้อย ฮึบ เฮ้ แอร์เย็นอยู่เด้อครับนี่ เห็นจั่งซี้ ติดกระจกมาใหม่แล้วครับ ภายใน โอ้ กะเหมาะ กะแนมเห็นอยู่เด้ล่ะ เดี๋ยวรอชมครับ เพราะว่า เดี๋ยวว่ามันสิมีปลาบ่
เฮาก็สิซิดอีกต่อไปเด้อจ้ะ ตักน้ำ เฮาเอาหม่องนี้ออกย้อนเฮาสิเอาขี้ดินมาถมไว้คืนนะคะ ว่าหั้นมันหน้าฝน ใกล้อันสิบกแล้ว ถ้าบกนี่ เฮาสิให้ไอ้เล็กเด้อไปจับปลา สวัสดีค่ะ หลังจากมื้อเช้าเฮาไปจับปลาข่อนซิดปลาแล้ว ยามมื้อนี้มาเฮาก็มาซิดสระน้อยเฮาอีก จักสิเป็นแนวใดเด้อจ้ะ โอ้ บักหอยหลายคักเด้อปีนี้ ซุปีบักหอย โอ้ นี่ นี่ มีปลาดุกนำนี่จ้ะ นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกมาเล่นน้ำ หายไปไสล่ะ อันนี้หามันเหลือ เฮาก็ค่อยจับเอาเด้อจ้ะ หามันมานำน้ำก็บ่เป็นหยัง มันก็ลงสระคือเก่า มื้อนั้นได้เอี่ยนตัวบักใหญ่หนึ่งทอแขนนี่ อู้ เนี่ย จับปลาดุกก่อน จับปลาดุกก่อน
ไหน
นี่ นี่ นี่
ไหนล่ะ
นี่ นี่ นี่
เอ้า
นี่เด้อ ปลาดุก เบิ่งไอ้เล็กสิจับได้บ่
สิบ่เอามือคน
ก็คุบโลดเปียง ตบบังหูมันก่อนน่ะนะ โอ้ คือสาดบ่น้อบัดเทื่อนี้ เป็นแนวใดล่ะ เพิ่นจับได้แล้วเด้อน่ะ
นี่เอาไว้ย่าง
โอ้ นี่ล่ะ กินกับตำบักหุ่งยามเที่ยงเฮา เฟ้ยว่ะ พุ่นอ้วนคุอยู่พุ่น อยู่หม่องต้นตะบองเพชร ว่าหันเห็นสองโตเด้อ ที่มันลงมา เราใส่น้ำเฮ็ดหยัง เดี๋ยวมันกระโดด
เรียบร้อยครับ จับเรียบร้อย ฮอดแต่บ่มีปลา มันบืนลงมาทางพี้หมดครับ น้ำมันก็บ่หลายนำ ว่าแม่นสิมี เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อน <laughs> มีแต่หอยครับ เอ้า ได้ปลา ใช้ปลา
แล้วเนาะ อันนี้คนบ่แม่นปลา
คนหรือหมา <laughs> พู้น ได้อยู่เด้อครับ หอย ปลา ปลา คุ้มค่ามาก เอามาลองรถเนาะ มาลองรถนี่นะ มาลองรถครับ <coughs> ตอนสูบทางล่างครับ ปลาทางนี้มันแล่นขึ้นมาหลายเลย เห็นนะ แต่บัดทีนี้สงสัยมันบืนลงไปคืนครับ เพราะว่าเปิดน้ำมาคืน มันบืนลงไปคืน ขี้ตมเลิกโพดครับ หาบ่ได้ ย่างอีกอยู่ ขี้คร้านหาครับ <laughs> ลองสาเบิ่งลางหามีโตใหญ่ๆ นะ สรุปบ่มีครับ มีปลาดุกอยู่สี่ห้าโต มีปลาเข็ง ปลาเข็งแม่บักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าหอยหลายอยู่ครับ ได้กินหอยแทนปลาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ